อ๋อมีดโง่ๆ
โอเค
โอ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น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 
เออเออ
อ้าว
โอ้ยไม่โอ้ยมัน
เออ
อ้าว
ยาวขึ้นมันยาวขึ้นมันยาวขึ้น
เออ
กลับมาก่อนจ้ากลับมาก่อน กลับมาก่อน
วิ่งโง่โง่วิ่งโง่โง่เฮ้ย
ครับ
ระวังโดนจับไอ้ย่า
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้อ่ะแต่รู้อันตรายจัด
ไอวินไปขับรถอยู่ไอ
แล้วใครเขา
ไอ้
วิน
ไปขับ
เหี้ยเด็กแว้นไอ้สัตว์แว้นอวกาศ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
แว้นอวกาศไอ้สัตว์
เด็กแว้นอวกาศ
เวงเวง
นำพี่นำ
เวง
อุ้ยพี่พี่มันจะจิ้ม
เวงเวงขึ้นมา
พี่เปิดพี่เปิดผมวิ่งตามอยู่อุ้ยพี่พี่
เฮ้ยลาวาอย่าเพิ่งเดิน
ไอ้เหี้ย
เกือบ
กลับพี่กลับกลับพี่กลับ
เกือบแล้วสวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Half Dead สาม กับแก๊งคนโง่สมองบวมเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งเออเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมที่เราต้องเอาตัวรอดนะครับผมจากห้องต่างๆที่เราไม่รู้เลยว่ามีส้นตีนอะไรรอเราอยู่ครับผมเป็นยังไงนั้นเราไปรับชมกันเลยผมไป เฮ้ย
เหี้ย
หาห้องโคตรไว
คนละเกมคนละเกมใจเย็น
อ๋อโอเค
ไป หาคนไว
เอาว่า อย่าเพิ่งกินอาหารนะ
เฮ้ยอย่าแดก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 ก่อน
อย่านะ
ก็มันบอกให้กินอ่ะมันเอ้ยอาหาร
อย่ากินก่อน
อย่า
โคตรน่าอร่อยนะเฮ้ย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 
อย่า ไอ้เก็บไว้หิวบ้างเดี๋ยวตาย
อย่ากินก่อนอย่ากินก่อนเก็บไว้ฮิวเก็บไว้ฮิว
มามายืนนี่ดิ
กูเอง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 โอ้ย
ยืน อะไร
ไม่รู
วาง
อะไรนะเอามันดูดู
้ ไม่รู้
ดูไปเฉยไปไปไปตามมาตามมาตามมา
เออไม่เป็นไรเข้ามาเข้าได้เข้าได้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 
รอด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 มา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 
มันแค่กระแทกเฉย
ตามมาเลยตามมาเลย
เข้ามาเข้ามา
เออสบายชิวๆเออสวย
เปลี่ยนสีแดงเฉย
มันเฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
เฮ้ ย
เฮ้ย
มันมาแล้ว
ไปไหนล่ะทีเนี้ย
เอากลับมาเดิมห้องเดิมก่อนกลับมาห้องเดิมก่อน
เฮ้ย ไปแล้วกูถอยมาถอยมาถอยมามันเอาจ้ามันเอา
เฮ้ย
วิ่งพี่วิ่งวิ่งวิ่ง
กูกลับห้องเดิม
จุกอยู่
มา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 ห้องเดิมห้องเดิม
ห้องเดิมแล้วห้องเดิมแล้ว
รอกูด้วย
โอเคโอเคสวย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 เข้าห้องที่เข้าห้องที่มันมาเข้า
พี่ยาอยู่กับเราพี่
เข้านี่เข้าห้องนี้เข้าห้องนี้
ไม่
เข้าห้องที่มันมาเข้าห้องที่มันมาปิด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 
มาเข้าห้องนี้มา ปิด
มันปิดมันจะปิดเองมันจะปิดเอง
มันไม่ปิด
ไม่ไงลุ้นไงมันปิดไงไม่ได้บอกเราให้ปิด
ถ่วงเวลา
อ๋อ
เร็วๆเปิดเปิดสักห้องเปิดสักห้อง
เอาเหี้ยละ
พี่
เปิดสักห้อง
เฮ้ย
เปิดให้หน่อย
เฮ้ย
เหี้ย
เปิดให้หน่อยวินเปิดนั่นแหละน้องชาย
พี่
พี่ผ่านแล้วพี่ยา
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
นี่กูอยู่ห้องนี้
พี่มันตามผมมา
เรียบร้อย
กูเปิดให้
พี่
กูเปิดอีกห้องนึงอยู่
เปิดพี่พี่มาเปิดอะไรตอนนี้โอ๊ยแล้วห้องอะไรวะเนี่ย
กูเปิดอยู่ห้องไฟห้อง ห้อง
โอ๊ย ไอ้เหี้ยพี่กลับพี่กลับก่อนพี่กลับก่อนไปพี่
กู กู ใจเย็นกูเปิดเปิดให้อยู่
เปิดไปเรื่อยๆพี่ไปเรื่อยๆก่อนพี่
มันมามันมันมา มันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยคุณก็ตามกูมาไม่หยุดเลยเนาะ ไอพี่พี่ลอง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 เข้าใกล้มันนี้มันไม่อาจจะทำร้ายเราก็ได้นะไม่ไม่อาจจะไม่นะ
อ่ะกูลองนะ อ่ะกูลองกูลอง
เออลองดู ถ้าถ้ามันตีก็วิ่งเลย
โอเค โอ้ยมันตี
เฮ้ย
มันต
เหี้ยีแล้วพี่จะลงเหรออุ้ยเรารอดมาแล้วเรารอดจากมันแล้วพี่เรารอดมาแล้วตายตายกันตรงไหนอะเมื่อกี้นี่เหรออุ้ยนี่ไง
ใช่แล้ว
งององอ
มึงดูศพเละดิสัตว์
เดี๋ยวก็ ไอ้
พี่ใจเย็นพี่อย่าเพิ่งพี่ปรึกษาผมก่อนดิตัวนี้มันห้องเดิมห้องเดิม
เนี่ย
ไม่เราไปห้องที่ไม่เคยไปไงข้างหน้าเห็นปะข้างหน้ายังไม่ไปเลยเห็นยัง
พี่ไปก่อนดิ
ดูจากแมปอะอ่าได้
มันจิ้มพี่ดิพี่จิ้มพี่ดิ
อย่าไปกลัว
ไปพี่
แม่ง
กูเองกูเอง
นำพี่นำ
กูเอง
อุ้ยพี่พี่มันจะจิ้ม
กูเองกูเองขึ้นมา
พี่เปิดพี่เปิดผมวิ่งตามอยู่อุ้ยพี่พี่
เฮ้ยลาวาอย่าเพิ่งเดิน
ไอ้เหี้ย
เกือบ
กลับพี่กลับกลับพี่กลับ
เกือบแล้ว
โอ้ยอย่าจิ้มกูอย่าจิ้มกูนะ
ก็เฮียลาวินมันอยู่นี่
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้นี่ยังอยู่เหรอ
มันอยู่นี่
อุ้ยอะไรวะนะพี่ไปไม่ได้พี่
เฮียอะไรเนี่ยปืนกลไปได้สัตว์ไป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 วิน
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้พี่ห้องนี้โอ้ยไอ้เหี้ยมังกรโอ้ย
พี่หลังหลัง
ไอ้ต้นไม้ไอ้เหี้ยกูจะตาย
เวียนทางนี้
ไปกินไปกินนะ
วินทางนี้
ไม่ทันไม่ทัน
กูเปิด
โอ้
พี่หมดเลย
ให้
ยช่วยด้วยช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยรอดเหรอ
เล่นไปแต่ห้องอะไรวะเนี่ย
พี่ไหนพี่ไหน
มึงอยู่ห้องไหนกูลองไปหามึงมังกร
เจ๊ไปไหน
โอ้ยคนละฝั่งเลยพี่
เหรอ
ดูแมปได้พี่ดูแมปได้ดูแมปได้
เปียกหลัง
โอ้ย
พี่ไอ้
โอ้ยใจะเย็นน้องชาย ตัวเฮียอะไรเนี่ยปู
ห้องนี้
โอ้ย โอ้ย
มีอะไรอยู่เอ้ยห้องอะไรเนี่ยดอกไม้อะไรเนี่ย
น้ำน้ำ
อ่ากลับมาห้องเดิมไอ้สัตว์
อ้า
แล้วอะไรวะน้า
ผมต้องคุม
งงเลยกู
ไอ้เหี้ยอยู่ดีลงมาจากไหนวะน้า
Nightmare นี่คืออะไรพี่ความยากอะระดับอะไรพี่
ระดับสูงสุดอะฝันร้ายอะฝันร้ายแบบฝันร้ายอะ
กูอยากชอบเลยมันปรับ
เออมันเอาสุดอะมึงเห็นปะล่ะต้นไม้มันไล่ไม่หยุดอะ
ความเสียหายเอ็กหนึ่งยังดีไป
เออไอ้เหี้ย อะไรวะน่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่รู้อ่ะแต่ดูอันตรายจัด
ไอวินไปขับรถอยู่ไอวิน
แล้วใครเขาไปขับ
ไอ้เหี้ยเด็กแว้นไอ้สัตว์แว้นอวกาศ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
แว้นอวกาศไอ้สัตว์
เด็กแว้นอวกาศ เฮ้ยไปได้ไปได้พี่ไปได้ไปได้ไปได้เฮ้ยเอา
เนี่ย รถ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
รถ
เอาเฮ้ย
รถขัง
กูโด
เหี้ยขับไล่ไป
นกูตายกูโดนขัง
ไอ้เหี้ยเล่นกับเด็กแว้นอวกาศ
แว้นอวกาศชนก
ไม่เนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวไอห้องูไอห้องที่มันล็อกอย่างเงี้ยคือตายอย่างเดียวนะเว้ย
บ้าบ้าห้องนี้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 ปะ
โอ้โห
อุ้ยมังกร
โอ
มังก้ร
ย
ได้ได้ไปได้ไปได้ไปได้เราเราหลบไปได้นี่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 มานี่นี่อุ้ยเฮ้ย
ไปได้ไปได้ไปได้ ว้าวจิบหาย
ไปได้
เวน เวน เวนโอ้ย
ไปได้ก็เหี้ยแล้ว
ไปได้ว่ะแบ็คแบ็คดูดิแบ็ค
มังกรสายฟ้า
เฮ้ยได้ได้ได้ผมไม่โดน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 ดูดิ
ไงไปได้
ได้เหรอเยนโด
ดูดูเลือดเขาดิ
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วยใครก็ได้โอ้
ตาย
ยอ้าว
ไอ้แบ็คก็บนปืน
ว้าย
แบก
เพิ่งเห็น
ไปแบ็คไป
แบก
ไปแบ็ค
ไปไปรีบไปรีบไปโอ้ยรถถังไอ้
โอ้ยรถถัง
แล้วร
โอ้โ
รถถัง
ถถังเหี้ยอะไรมาอยู่ใน
ห
มาได้ไงวะ
นี้วะเนี่ยสัตว์เฮ้ยได้ได้มันหลบได้มันหลบได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
มานี่พี่มานี่มานี่มานี่
อุ้ยสคริปต์เกม
ย่าจะขึ้นเกมไปน้องชาย
อุ้ย
เอาผมเองพี่ผมเอง
โชว์ สวย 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 แบ็คสวย
ไปอื่นดีกว่า
สวยสวยจริง
เอาเหี้ย
น้ำไว้ได้พี่น้ำไว้ได้เคยเห็นอยู่
ใช่
เออ
มีฉลามมันมีฉลามอยู่ข้างล่างอ่ะระวังนะมีฉลามอยู่
อุ้ยฉลามนะ โอ้ย
ฉลามกูบอกว่ามีฉลามอยู่
ไอ้
ตายไปทีละคน
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เป็นไงเลยสัตว์ nightmare nightmare ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยเอาเอาลงอีกวะเอาลงเป็นอย่างอื่นอะเอาเด็กน้อยอะแบบแนวเด็กน้อยเล่นอะเฮ้ย
ครับ
ระวังโดนทับไอ้ย่า
เฮ้ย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 
โอ้ โอ้ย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 ไม่ไม่ไม่เข้าประตูนั้น
ใจเย็นใจเย็น แล้วห้องนั้นก็ไปไม่ได้อยู่ดีอะเออ
ไม่ไม่ไปไม่ไป อ่า
ห้องนี้เหรออุ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมทิ้งรองเท้า
ผีมีผีมีผี
โยนโยนรองเท้าไปก่อนไหมโยนรองเท้าไปก่อน
โยนไปแล้วโยนไปแล้วมันไม่มีอะไรโยนไปแล้วโยนไป
มีผี มันมีผีไอ้ย่ากูบอกแล้วมันมีผี
อุ้ยมันมีซอมบี้กูเห็นอยู่ กูเห็นกูเห็นซอมบี้
มึงกลับมาก่อน
เฮีย
มีผี
แม่งแล้วพี่พูดแล้วจนผมแบบเยี่ยเยี่ยวจะแตกกันเนี่ย
ทางขวา
ผีหลอกนะ
มาซ้ายมาทางซ้ายมาทางซ้าย
พี่ยาเข้าไปพี่ยาเข้าไป
ไปรีบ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 ไป
ไปได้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 
รีบไป
เฮ้ยหลบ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 
มันมัน
รถทาง
ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
รถทาง
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อมีดโง่โง่โอ๊ย
โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็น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 
เออเออ
อ้าว
โอ้ยไม่โอ้ยมัน
เออ
อ้าว
ยาวขึ้น
เออ
มันยาวขึ้นมันยาวขึ้น
กลับมาก่อนจ้ากลับมาก่อน กลับมาก่อน
พี่ก็โง่พี่ก็โง่ ขวาหรือซ้ายขวาไปขวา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 เปิดเลยเปิดเลย
ไปเปิดเปิดเปิด
ขวาแล้วเคยไปแล้วพี่
เอาเหรอ
เอาขวาไปแล้วซ้ายดิซ้าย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 
อุ้ย
เร็วเร็ว
เฮ้ย
อุ้ย
เร็ว
อะไรวะน่ะ
อะไรเนี่ย
เร็วเร็วพี่เร็ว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 
เปิดสักทางเปิดสักทาง
พี่เปิดพี่ผมจะได้
เปิดสักทาง
ไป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 
เฮีย
ไม่รู้
ไปไป
ไม่ได้
อะไร
ไปไปไป
ไม่ได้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 
โอ้ยไม่ได้ทางนี้ไม่ได้
อุ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบลูกบอลลูกบอลหลบลูกบอล
โอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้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 
อีฟังอีฟังซ้าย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 
เรามาเจออะไรวะเนี่ย
ต้องเลือก
ซ้ายไปไป
เฮ้ยนี่ได้อยู่
สักทาง
อุ้ย
ไม่รู้อะไรแต่ไปก่อน
ได้อยู่ได้จริงๆใช่ไหม
ไม่น่า
ไม่รู้
เปิดเปิดเปิด
ไม่รู้ไปก่อน
เฮ้ยไปไปไปช็อตมาเฮ้ยทางขวาทางขวาพี่
ไปแล้ว
เออ
โอ้ย
แล้วทาง แล้วทาง
โอ้ย
รอให้มันระเบิดก่อนรอให้มันระเบิดก่อน
อุ้ยกระเบิดผมก็ตายดิพี่
เวน
เชี่ยแล้วโอ้โหเกือบตาย
เวน
ไม่ไม่ตายไม่ตายเกือบตาย
เอ้ยเอ้ยเกือบตายมามาไอ้เหี้ยกูไม่น่ามาก่อนเลยไปไปไป
ข้างหน้านะข้างหน้า
เออหน้าดูดิ
ข้างหน้าก่อนก็ได้เออ
ไป
ตัน
ตันว่ะซ้าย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 
ซ้ายอย่างเดียวเลยอ่ะบังคับซ้ายเลยอ่ะอันเนี้ย
เดี๋ยวเลย อุ้ย
อาหารเถอะ
อาหารปะ
รองเท้าก่อนไหมโอ้โห
ห้องสามห้องสาม
โอ้โหโอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
อุ้ย
ระวัง
ไอ้เชี่ยพี่มันมาแล้วพี่
เฮ้ยต้นไม้ไอเวนมึงเปิดต้นไม้
ห้องแบบนี้พี่พี่พี่
ไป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 โอเคโอเค
ป่า
ห้องแบบนี้นะไม่เคยไป
ปิดปิด ปิดดิปิดดิโอ้โห
ปิดแล้วปิดแล้ว
ว้ามังกร
ปากกลัว
อุ้ย
อย่าอย่า
ไม่รู้กูต้องไปแล้วแค่นั้นแหละ
วินรอดไปแล้วกันไปเราโชคดีแล้วกันนะวิน
มา เอ้ยมึงยังตามมาได้
ไป
โชคดีแล้วกัน
อีกเหรอวะ
ไปคนเดียว
นะวิน
เอาเองอยู่ไหนกันนะ
อ้าวพี่ดูเลขดิพี่ดูพี่ดูมุมซ้ายดิเขาอยู่ไหนกัน
เฮียจะตายแล้ว
มาจะเปิดห้องให้จะเปิดห้องให้
หลบมาพี่หลบมาหลบมา
อาหารอาหาร
พี่
ตายแล้ว
อาหาร
โอเคโอเค
โอ้อาหาร
อาหารมามาอาหารอาหารอาหาร
อาหารพี่อาหารอาหาร
เออ โอ
อาหาร้
ย
โอ้
ชื่อเด็กไวโคตรไอสัตว์
อุ้ยใจเย็นใจเย็นเหลือเหลือให้เพื่อนบ้างโอ้โห แต่มันกินไม่เหลืออะไร
เด็กโคตรไวชื่อ
ทาง
เลยวะ
นี่
ขวานะทางขวานะ
What the fuck
หมักลุกพี่
โอเคมันเดินเองด้วยว่ะ
โอ้โห มันจะมาทับไปดิระวังนะเออเอาเหยียบ
เฮ้ยแบกไอ้แบกห้องมันล็อกมันเปิดไม่ได้ห้องนี้เปิดไม่ได้
เฮ้ย แบกแบกเหยียบเหยียบเหยียบกระโดดกระโดดขึ้นไปเหยียบหมากลุกกระโดดขึ้นไปเหยียบหมากลุก
ขึ้นไปเหยียบหมากลูก ได้ไหม
กระโดดขึ้นไปเหยียบเออเออนั่นแหละนั่นแหละมึงมึงต้องเหยียบไปมึงไม่รู้
เยี่ยกับดัก
ไม่งั้นแบก
ดิ ไปดิ
เรียบร้อยอ่ะผม
สิ่งที่เราต้องทำคือไป
โอเคพี่ไปละ
หาทางอ้อย
อื้อหือเฮียเป็นชิ้นเลย
โอ้โหแบกดูศพน้องชายไอ้สัตว์เอาเชือดเอเลี่ยน
อุ้ย ตาย อะไรวะ
เอเลี่ยน
ตรงมาพี่ตรงมาหนีหนีมันหนีมันพี่วิ่งวิ่งวิ่งตามผมมาตามผมมา
ตามอะไรล่ะมันตามมึงอยู่
ไปพี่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 ไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันตามมึงอยู่ เฮ้ยไปช่วยวินช่วยวินช่วยวินช่วยก่อนช่วยก่อน
เย้ยผมวิ่งหนีมันอยู่
ช่วยวินก่อนช่วยวินก่อน วินพาไปไหนแล้ววะน่ะ ย่า น้องชายกูอยู่ห้องทางขวาห้องทางขวา
เฮ้ยห้อง ห้องขวา
วินมาเร็วเปิดได้ปะ
พี่วินมันอยู่ห้องนี้วินมันอยู่ห้องนี้นี่
โอเค วินมาวินมาปลอดภัยปลอดภัยน้องชายปลอดภัย
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วเอาแล้วแล้วเอเลี่ยนไปไหนอ่ะ
ตายเร็วอ่ะ
ทางทางซ้ายทางซ้ายพี่ทางซ้าย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เราต้องไปเราต้องไปเราต้องไปอุ้ย
โอ
กู้ไม่ไปแล้ว
ยยี่ตัวยี่อะไรเนี่ย
กลับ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 
อันตรายเกินไป มันตามใครอะ
ไอ้เหี้ยไป
มันตามใครอะ
ไปแล้ว
มันตามวีเอา
เอ้า ไอ้เหี้ยตกน้
โง่ โง่ไอ้เหี้ย
ำเอาเหี้ยตกน้ำโดนแถลงเอ้ยไอ้เหี้ยพี่
วิ่งก่อนวิ่งเปิดให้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 
มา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 ห้องมันมาห้องมันพี่มาห้องมาห้องมัน
เรา
ตลาดว่ะ
ไอ้เหี้ย
ต้องไปห้อง
บอลโง่บอลโง่
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยสควิดเกมอีก
โอ้ย Squid Game
โอ้
แล้ว
เยอะจังวะ
ย หนีไม่พ้นจริงๆ
เราเราต้องไปห้องนี้เราต้องไปห้องนี้เรา
เอ้ยนี่นี่นี่ชั้นต่อไปชั้นต่อไปนี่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  ลงเลยลงเลยลงเลยไม่รอแล้วลงเลยโอเค
เฮ้ยถ้าเราเจอห้องเรามันก็ไวเนาะ
เออมันจะไวมันจะไว
เพราะว่า
เอาเอาไอ้นี่ตามมา
อย่าบอกนะมันลงมา อย่าบอกนะมันจะตามมา
ชัวร์มันลงมา
เฮ้ย
โอ้เว้ยไอ้สัส
มันลงมา เปิดหน่อย
ไปอุ้ยห้องน้ำแข็ง
อะไรก็ไม่รู้อ้อย
โอ้ย ลอง
โคลาพิทอง
โอ้ย
เออมันตามมามันตามมา
อ้อย อ้อย
ไอ้
มาเร็ว
ไอ้เหี้ยไม่ไม่โดนดูด้วย
ไหนว่าผม เอาเอาตรงมาผมก็ตรงมาแล้วผมไม่เจอใครตรงมาเรียบร้อยกู
อ้า
ไอวินไอวินโดนขังไอ้ย่า
หายแล้ว
เออ
น้องก็โดนขัง
อุ้ย
วิน
ไอ้วินตายแล้ว
เอาตัวรอด
กูตายแน่
ผมพี่
ย่าเอาไงกับมันดี
ผมไปแล้ว
โอ้โหไม่รอดเรารอดเหรอ
รอด
รอดพี่รอดรอดพี่พี่มาพี่มาพี่
เอาเฮ้ยเรารอดเหรอ เอาว่ะ
เฮ้ยตัวนี้แม่งตามมา
จ้าเอตัวเองมาแล้ว
สัตว์
เย่ เอา
เอาว่ะ
มันมาอีกกูจะตาย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นสี่พี่เราอยู่ชั้นสี่ชั้นสุดท้ายคือชั้นเจ็ดเอ้า
โอเค เอาไอเวน
เอาพี่ไม่ใช่รองเท้าพี่
ไอ้เหี้ยกูมากูตายเลยหนีจาก อันนี้ ห้องห้อง
What the fuck
มันมันเปิดห้องนึงแล้วห้องอีกห้องนึงเราจะรู้เลยเว้ยว่าว่าห้องนั้นคืออะไรเว้ย มันจะรู้เลย
แบ็ค ไอ้แบ็คบอกกูแอบก่อน
แอบก่อน
อุ้ย
โอ้ย
เอาพี่พี่ไอ้ตายเหรอเกิดใหม่เหรอ
ตาย
อ้าวชิ
ตายไม่ได้
เหลือคนเดียวแล้วตอนเนี้ย
บหายแล้ว
เกิดใหม่กูตาย
ไว้ละ
โอ้ต้องหาอาหารน่ะต้องหาอาหารน่ะอุ้ยแย่แล้ว
อ่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับอะไรครับ
เรียบร้อย
เงยดูเลยเงยดูเลย
อ่ะ
ดูวาระจุดจบของแบ็ค
น่าจะเป็นไอ้พวกเออ
โอ้โห
เรียบร้อย